สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอาทิตย์เกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุคน เมื่อนี้ก็สิพามาชมตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภู เช้าวันที่สิบเก้าเดือน ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ มาเบิ่งราคางัวนะครับพี่น้องมันสิถูกสิแพงส่ำใดนะครับพี่น้อง ทุกวันอังคารนะครับเข้าไปรับชมกันได้เลยครับ
มันเหลืออยู่คมนี่
ครับ
ทั้งซื้อ
ครับอันนี้คมนี่เปิดเท่าไหร่ครับไอ้
อ๋อเปิดผมเปิดไว้นี่สามสิบเก้า
สามสิบเก้าแม่ลูกเนาะ
แม่แม่ลูกลูกแรก
แม่ลูกลูกแรกลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้เนาะ
ครับ
ครับโอ้ครับพี่น้องลูกเพิ่นได้จักปีแล้ว
โอ้ยบ่ทันพ่อปีครับ
บ่พอปีเนาะแม่เพิ่นผสมไป
แม่น แม่นี่ กำลังที่ขึ้นแล้วแม่นี่กำลังแล้ว
กำลังสิได้แล้วเนาะกำลังสิ
แม่นกำลังที่เออแม่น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 นี่แหละ
ผสม ครับเบิ่งโอ้ลูกงามครับพี่น้องลูกตัวผู้
ลูกงาม ลูกตัวผู้ครับ
ครับลูกที่ใด
ลูกแรกลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะ
ครับผม
เปิดเปิดเท่าไหร่นี่ครับ
เปิดไว้สามสิบเก้าครับ
สามสิบเก้า
ครับ
สามหมื่นเก้าครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
แมน ศูนย์แปดสามสาม
ครับ
ห้าศูนย์สองสองเจ็ดแปด
ครับผมครับก็ติดต่ออ้าย อ้ายซื้อว่า
ไอ้ไอ้ไพจิตร
อ้ายไพจิตรเนาะอยู่บ้าน
มอเหนือ
หนองบัวเฮานี่บ่ครับ
น้องบัวเขาหนมอเหนือ
หนองบัวเนาะ อันใส่อีก มีบ่ครับมีอีกแล้วบ่
มันก็มีอยู่นี่เท่านี้แหละครับของผม
มีมีแม่ลูกนี่เนาะ
ครับมีแม่ลูกครับ
ครับ ครับขอบคุณหลายๆครับอ้าย
ถ้าสนใจติดต่อได้
สนใจติดต่อได้เนาะขอบคุณครับ
ครับ ครับผม
ครับสวัสดีครับพ่อเอามาจากตัว
เอามาตัวเดียวนี่นะครับ
เอามาตัวเดียวเนาะเป็นตัวแม่หรือตัวผู้
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้เนาะอันเพิ่นสูงหลายปานใดครับ
โอ้สิบว่าสูงร้อยสี่สิบกว่าอยู่ครับ
ร้อยสี่สิบนี่เนาะ
ครับผม
เพิ่นเป็นสายอย่างนอนนี่เนาะ
ว่าเด้อครับป่ะนี้
สายบามันหรือหยังนี่บ่ฮะ
บามันครับ
ครับบามันเนาะอายุได้จักปีแล้วนี่
สองปีครับ
สองปีเขาเปิดเท่าใดพ่อ
เปิดไปสองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้านะครับ ก็ต่อรองได้เนาะ
ครับผม
ครับเบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
สี่สองสองครับ
สี่สองสองเนาะมาแต่อำเภอใดพ่อ
อำเภอหน้ากลางครับ
อำเภอหน้ากลางนะครับเอามาตัวเดียวเป็นควายผูโอเป็นงัวผูเนาะ ครับก็ติดต่อเข้าไปนะครับพี่น้องอันพ่อยังครับ
พอนี่ครับ
พ่อนี่เนาะครับยกคอกมีหลายอยู่บ่
นี่อยู่สามสี่ตัวครับ
สามสี่ตัวเนาะครับเบิ่งลำตัวนะครับเบิ่งหน้าตานะครับพี่น้อง เบิ่งครับลำตัวดีนะครับครับขอบคุณหลายๆพ่อ
ครับ
โคมนี่นี่
ครับห้องสี่สิบเจ็ดครับต่อได้ครับ
ครับ เปิดไว้สี่สิบเจ็ดเนาะ
ครับผม
อันโคมแม่ลูกบ่
แม่นครับเป็นแม่ลูกครับ
แม่เพิ่นนี่มีผสมแล้วบ่
ผสมแล้วครับเนี่ยครับผสมตัวนี้ครับเนี่ย
ผสมกับ
เนี่ยครับ
พออย่างนี่
ครับ
พอพันธุ์ใดนอนนี่
ครับเลียดร้อยอยู่ดอกครับเนี่ย
เลียดร้อยเนาะ
ครับผม
ป้าโถตัวบักใหญ่นะครับนี่
ครับ
ผสมกับพอพันธุ์ตัวนี้เนาะ ครับ อันนี้ ครับเบิ่งลูกเพิ่นนี่
ลูกเค
ได้
เอฟ ครับได้สามเดือนสี่เดือนแล้วครับ
อ๋อ เค เอฟ เนาะเป็นตัวแม่หรือตัวผู้
ครับ ตัวผู้ครับ
ตัวผู้เนาะ
ครับผม
ครับลูกที่
ลูกที่ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองนะครับพี่น้องโอ้ยงาม
ตัวสองในท้องครับตัวนี้ตัวแรกครับ
โอ้ตัวนี้ตัวแรกตัวที่สองในท้องเนาะ
ครับ ครับผม
เปิดอยู่เท่าไหร่ก็
เปิดสี่สิบเจ็ดครับต่อได้
สี่สิบเจ็ดต่อรองได้นะครับโอ้งามๆครับพี่น้องเห็นแล้วก็มาเบิ่งเอานะครับราคางัว
ครับผม ครับ
ครับอยู่ตลาดนัดเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองหกสามสาม
สองหกสามสามเนาะห้อยยังครับ
ครับห้อยห้อยบิวครับ
ห้อยบิวมาแต่อำเภอ
มาตาหน้ากลางหนองบัวครับ
หน้ากลางหนองบัวเนาะใส่ครับมีอีกบ่
ครับผม มีกันเนี่ยครับ แม่ลูกเนี่ยครับ
แม่ลูกนี่เนาะอ่ะมาเบิ่งครับ
ครับผม
แม่ลูกนี่ลูกตัวแม่หรือตัวผู้นี่
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่โอ้งามครับลูกซ้ายได้นอน
ลูกไอ้น่าจะลูก เค เอฟ เหรอครับ เพราะเพราะ
เคเอฟคือกันเนาะ
ครับผม
จักปีแล้วนี่จักเดือนแล้ว
โอ้ได้ห้าเดือนครับ
อืมได้หาเดือนเนาะแม่เพิ่นผสมแล้วบ่
ผสมแล้วครับ แต่ว่ามันทับตัวไว้ครับ
ทับตัวเนาะ
ครับได้สี่เดือนแล้วครับ
สี่เดือนเปิดเท่าใดก็
เปิดหกหมื่นครับ
หกหมื่นเนาะ
ครับ
ครับ
ครับผม
พี่น้องเบิ่งลูกงามๆครับ
ครับ
อ่า ครับเบิ่งงามๆเลย
ครับผม
ครับลำตัวดีลูกสวย
ครับ ต่อได้ครับ ห้องซื่อๆดอก
ห้องไว้เนาะหกหมื่นนะครับพี่น้องเบิ่งแม่เพิ่นเป็นสีขาวลูกสีแดง
ครับผม ครับผม ครับ
ครับงามๆครับใส่มีอีกบ่ครับ
เบิดแล้วครับ เอามาส่ำนี้ครับ
เบิดเท่านี้เนาะ ครับเอาบอกเบอร์โทรพี่น้องเขาอีกเนี่ย
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองหกสามสาม
สองหกสามสามเนาะ ก็ติดต่อเข้าไปนะครับพี่น้องโคมแม่ลูกลูกสวย
ครับผม ครับห้อยบิวครับ
ห้อยบิ้วมาแต่อำเภอหน้ากลาง
ครับ ครับ
ถ้าสนใจก็ยังติดต่อเข้าไปนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ขอบคุณครับ
นี่มัน ปานงัวตัวนี้ครับพี่น้อง ซาลูเล่บ่ เบิ่งนมครับพี่น้องปาดครับพี่น้องลำตัวใหญ่หนาบ่รู้ว่าเจ้าของเพิ่นอยู่ไสนะครับ ครับไทยชมนะครับพี่น้อง เบิ่งนะครับเบิ่งหน้าตา ครับพี่น้องโอ้งามๆครับ ครับไปเบิ่งตัวต่อไปครับ แม่ลูกโคมหนึ่งเนาะ
จ้า
ครับ อัน
ลูกภูค่ะ
ลูกตัวผู้
จ้า
ครับโอ้
นิสัยดีเลี้ยงง่ายอยู่เด้อค่ะ
แม่เพิ่นจะขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยเนาะ
แม่นค่ะ
ลูกที่ใดครับ
ลูกสองบ่ค่ะ
ลูกที่สองเนาะ
จ้า
ครับแม่เพิ่นยังบ่ทันผสมเนาะ
แม่นจ้า
ครับอันเฮาเปิดเท่าใดครับนี่โคมแม่ลูก
ผมนี่เปิดไปที่เศร้าเจ็ดหาร้อยหนึ่งค่ะ
สาวเจ็ดห้าร้อยเนาะก็ต่อรองได้อีก
จ้า ได้ค่ะได้
ต่อได้อีกครับพี่น้องอันนี้
จ้า ตัวผู้ค่ะ
ตัวผู้
ค่ะ จากได้สิบสองเก้าร้อยหนึ่งค่ะตัวนี้
สิบสองเก้าร้อยเนาะตัวผู้นะครับ
จ้านิสัยดีดีค่ะ
พี่น้อง
ตัวบอกง่ายเด้ค่ะ อนาคตพอพันธุ์ได้อยู่ค่ะนี่
ครับเป็นพอพันธุ์ได้เนาะ
จ้า
ครับเพิ่นเป็นสายหยังล่ะ
ไอ้ มันมันก็สิว่าบามันก็สิบ่แม่นเนาะ
อ๋อครับ
อืม
ได้จักปีแล้วเนาะ
ไอ้บ่ได้ถึงปีเด้ค่ะ
พอท่านถึงปีเนาะ
จ้า
ครับเศร้า เศร้าสอง
หมื่นสองห้าร้อย
อ๋อหมื่นสองโอ้ขึ้นให้เนาะ
จ้า
ครับหมื่นสองห้าร้อยนะครับ
จ้า
ครับอีกตัวต่อไปนะครับ
กำผ้ากำพ้อยค่ะส้มนี่สามตัว
ครับนี่เนาะ ครับ
ลุกละ
อันนี้เป็นตัวผู้คือกันบ่ครับ
ลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว ในตัวผู้ค่ะ
ตัวผู้นะครับโอ้ลำตัวดี
แม่นค่ะแดงงามดีค่ะ
ตัวผู้ตัวนี้แดงงามลำตัวงามนี่อันห้ามเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอา หมื่นพันค่ะ
หมื่นหนึ่งพันเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับอืมครับพี่น้อง
พ่อหางไหนพ่อ
ครับเอามาเบิ่งเอาครับพี่น้อง
จ้า
ครับเอา
นี่คำผ้านี่คำผ้าคำผ้าค่ะผูกับแม่ค่ะนี่
ตัวต่อไป ตัวนี้ ว่าเท่าไหร่ครับนี่ตัวนี้
เอาเก้าพันห้าค่ะ
เก้าพันห้านะครับ
ตัวละค่ะนี่อันนี้ตัวผู้อันนี้ตัวเมียค่ะ
ตัวละ ครับ นี่ตัวเมียเนาะ
เก้าพันห้า
ราคาซ้ำกัน
แมนจ้ะ
ครับมาถ้าผู้ใดสนใจงัวน้อยเนาะไปเลี้ยงนะครับพี่น้อง
ค่ะ แม่นาง
ครับ อันนี้แม่นางงามๆเลย
มาที่อีกไซส์หนึ่งค่ะแม่นางค่ะนิสัยดี
ครับ นะครับแม่นางอายุได้จักปีแล้ว
สิบปีแล้วพี่
ปีนี้เนาะ
จ้า
ครับเบ้ยครับพี่น้องเอาลำตัวดีงามๆครับ
จ้า ขาแข้งดีหนังหนาดีค่ะ
ขาแข็งดี โอ้สีสวยนะครับผู้ใดสนใจอยากเอาไปเลี้ยงนะครับงัว อ่างามๆเลยเท่าไหร่ครับนี่
สิบเก้าห้าร้อยค่ะ สิบเก้าห้าร้อย
เท่าไหร่ สิบเก้าห้าร้อยเนาะ
จ้า
ครับก็ต่อได้อีกเนาะ
ได้ค่ะ
ครับได้อีกนะครับพี่น้อง
ตัวนี้แปดพันเก้าค่ะ จ้า
ครับ
หันตัวนึงค่ะตัวผู้
ครับเอาครับพี่น้อง ครับ อันนี้
อันนี้พร้อมผสมแล้วค่ะคมมูแล้วขืนแห้งแล้วค่ะนี่
พร้อมผสมเนาะ
จ้า
ครับเป็นแม่สาว
จ้า
ครับนี่เบิ่งโอ้งามๆเลย
จ้านิสัยดีค่ะ
ครับพี่น้องนิสัยดียืนดี
ค่ะ
นะครับลำตัวดีงามคือกันครับพี่น้องแต่อยากเอาไปเลี้ยง ครับอ่ะเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เอาเก้าเอ็ดค่ะ
เก้าเอ็ด
เจ้ายี่สิบเอ็ด
โอ้ยี่สิบเอ็ดเนาะสองหมื่นหนึ่งพัน
จ้า จ้า
ครับ ครับพี่น้องเอา
กับต่อได้คือเก้าค่ะ
ก็ต่อได้อีกคือเก่านะครับ
จ้าต่อได้ราคานี้
เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดเจ็ดค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่สามแปดค่ะ
ครับ
หกสี่ห้าสี่ค่ะ
ครับ
ห้อยตีบันบางงาเด้อค่ะเด้ออำเภอหนองบัวซ้อจ้า
อัน ห้อยตีบ้านบักงาอำเภอหนองวัวซอ
ติดต่อได้ตลอดเวลาค่ะค่ะ
มีหลายเนาะ อยากได้ก็ติดต่อเข้ามานะครับ
มีหลายไส้ค่ะมีผูมีแม่มีกำผากำพ้อย
มีหลาย ครับ
จ้า
ลูกตัวแม่โคมแม่ลูกลูกสาวมีตัวแม่สาว
ค่ะ ค่ะ
สวยๆหลายตัวเนาะ
ค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสสวัสดีครับเอามาจากตัวครับเมื่อนี้งัว
หกเจ็ดโตจ้ะ
หกเจ็ดตัวเนาะ
แม่น
แม่นี่เพิ่นเป็นสายใดเนาะนี่
ก็สิออกกระทบแหน่จักหน่อยจ้ะ
ออกกระทบเนาะ ครับสูงหลายไปไหนเนาะ
ร้อยสามสิบบวกได้อยู่ดอกพ่อ
ร้อยสามสิบบวกอันสูง สูงร้อยสามสิบบวกนี่เนาะ
จ้า
อายุได้จักปีแล้ว
ปีกว่ากว่านี่ล่ะ บ่ถึงสองปี ปีกว่านี่ล่ะพ่อ
ปีกว่าๆเนาะครับเนาะ ครับ อ่าเขาเปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
ซาวเก้าจ้ะ
เศร้าเก้านะครับพี่น้องครับโอ้งามๆครับพี่น้องแข้งขาดีนะครับ ครับบางลำโตนะครับลำโตดีนะครับ
อ้าว
เป็นควายเป็นงัวแม่สาวนะครับ
แม่ลูกไปไหนวะ
อันมีลูกแล้วบ่
บ่จ้ะ
อ๋อครับ
บ่ทันได้มีพ่อ บ่ทันได้ทับอยู่
ครับ
ทันได้ขึ้นอยู่ งัวน้อยน้อยอยู่ปีกว่ากว่านี่จ้า
งัวน้อยๆอยู่เนาะ ครับใส่อีกตัวต่อไป
นั่นแม่ลูกนี่จ้ะ
อ๋อแม่ลูกเนาะ ครับแม่ลูก โอ้เป็นสีขาวจานพานนะครับ
อ้าว พี่ มาไล่ลูกมานะ
สีขาวจานพานนะครับพี่น้องครับ
แม่ขาวลูกแดงจ้ะ
เบิ่ง แม่ขาวลูกแดงแม่เพิ่นผสมไปครับเนี่ย
บ่แน่ใจคือกันพ่อ
บ่ท่านเนี่ย
มันเป็นงัวฝูงจ้ะ
งัวฝูงเนาะ ลูกเพิ่นนี่
จ้ะแม่ลูกเพิ่น
ลูกที่ใดครับเนี่ย
ลูกแรกจ้ะ
ลูกแรกนี่ได้จักเดือนแล้ว
ก็สิบ่หกเจ็ดเดือนนี่ติพ่อ
หกเจ็ดเดือนเนาะเป็นตัวแม่เนาะหก
ถึงบ่ฮึคันบ่ห้าหกเดือนนี่ล่ะราวๆนี่ล่ะจ้ะ
ห้าหกเดือนนี่เนาะครับ อันโคมแม่ลูกนี่เขาเปิดเท่าใดครับนี่
สามหมื่นกว่าจ้ะ
สามหมื่นกว่านะครับพี่น้องโอ้งามๆครับ ลูกตัวแม่ สีแดงแม่กับตัวลำตัวดีนะครับ ครับ เปิดเท่าใดก็
สามหมื่นเก้าจ้ะ
สามหมื่นเก้าเบอร์โทรเบอร์ใดเนาะ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สามเก้าสาม
ครับ
หนึ่งศูนย์เก้าเก้า
ครับ
จ้ะ
ห้อย
วิวจ้ะ
วิวมาจากบ้าน
กุดแขจ้ะ
กุดแค น้องบัวนี่บ่
สิบุญเรืองเฮานี่แหละพ่อ
สีบุญเรื่องนี่เนาะ
จ้ะ
ครับเอาตัวต่อไปครับ
พุ่นแม่ลูกอยู่พุ่นพ่อ
นี่บ่
บ่พุ่นจ้ะแดงๆนั่นน่ะนั่นลูกมันน่ะ
อ๋อ ครับมาเบิ่ง อีกครับพี่น้อง
เขาขายวัว ไป อยู่ไส
ย้อนแสงเนี่ยจังน้อยครับพี่น้องครับ
ไปกับลูก
ครับ แม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับ
เอาร้อยสี่สิบก็ฮอดละพอร้อยสี่สิบกว่าอยู่
ร้อยสี่ร้อยสี่สิบนี่เนาะ
จ้า
แม่เพิ่น
กว่าอยู่ดอก
ผสมไป
บ่จ้าบ่ทันได้ทับลูกหัวก็ได้สามสี่เดือน
ยังบ่ทันทับเนาะ ลูกสามสี่เดือนลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ตัวแม่จ้า
ตัวแม่โอ้งามครับลูก
ใบหลอดครบจ้า
ใบหลอดครบลูกของพ่อใด
สีประดู่
สีประดูนะครับโอ้ลูกงามๆเลย ได้จักเดือนแล้วเนาะลูกเพิ่นนี่เนาะ
มั่งสี่เดือนนี่ละพ่อ
สี่เดือนนี่เนาะ
จ้า
อันโคมแม่ลูกนี่เขาเปิดเท่าใดครับ
ห้าหมื่นเจ็ดห้าร้อย
ห้าหมื่นเจ็ดห้าร้อยกับต่อได้อีกเนาะ
จ้าต่อได้
ครับอันครับพี่น้องเอาถ้าสนใจงัวอยากเอาไปเลี้ยงนะครับลูกงามๆเลยครับลำตัวดีนะครับขาดน้ำเลี้ยงจังน้อยแม่เพิ่นเอาไปกินยากันเนาะ
แม่นจ้าขาดน้ำเลี้ยง
ขาดน้ำเลี้ยงเอาไปกินยากันอ้วนขึ้นนะครับ ถ้าสนใจนะครับ
อ้วนพอลูกกินนม
ครับเบิ่งแต่ลูกเพิ่นก็ส่งลูกสวยนะครับเอาเบิดแล้วบ่ครับ
มันเลยจ่อย กับบักฮูนั่นล่ะจ้า
ผู้นี่เนาะ
จ้าแม่น
ครับ ตัวผู้โอ้ยครับได้จักปีแล้วครับนี่
โอ้ก็สิสองปีกว่านี่ล่ะพ่อ
สองปีกว่าโอ้ยหัวเพิ่นครับพี่น้องเชิดดี สิสูงหลายไปแน่นอนนี่เนาะ
ร้อยสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดได้อยู่บ่แม่นคันบ่ร้อยห้าสิบล่ะ
ครับ เป็นงัวหูบ่
จ้าแม่นมันเป็นงัวหูเลย
โอ้ครับพี่น้องเบิ่งครับ
ยังยังไม่ขาย
ครับ เบิ่ง
ฮะ
ลำตัวดีนะครับ
ยังไม่ได้ขาย
ครับ ขายเท่าใดว่าซั่น
นุ่มบักหูมาขาย
อันขายเท่าใดก็บาอะไรไว้เท่าใดครับ
นุ่ม บักดำว่าไว้เท่าใด ฮะ
สิขายสามพันห้า
ซาวสามห้าร้อยพอ
สาวสามห้าร้อย
เศร้าสองหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับ
ห้าร้อย หม้องสิขาย
ครับมองสิขายนะครับเบิ่งเพิ่นกำลังสิมาติดต่อนะครับ พี่น้องเอาครับพี่น้องเห็นแล้วก็มาเบิ่งเอาโอ้สูงดีเอาไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับ เป็นงัวผู้นะครับเบิดแล้วบ่ครับ
แม่นจ้า ตัวหนึ่งขายแล้ว
ตัวหนึ่งขายแล้วเนาะครับงามๆเลยพี่น้องเอาเห็นแล้วมาเบิ่งเอาบอกเบอร์โทรพี่น้องอีกเนี่ยครับ
ศูนย์เก้าห้าสามเก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้า
ครับ
จ้า
ขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพ่ออันเนี้ยมาคมเดียวเนาะ
ครับคมเดียว
เป็นคมแม่ลูกลูกตัวแม่บ่พ่อ
ลูกลูกตัวแม่ครับ
เป็นราคางัวนะครับเมื่อนี้
ราคา
เอางัวคือจังน้อยแต่พ่องัวบ้านๆบ่
งัวบ้านๆครับงัวไทยครับ
งัวไทยงัวบ้านๆเนาะ
งัวไทยของแท้ครับ
ของแท้เลยมันบ่พ่อ
ครับเรียนร้อย <laughs> ครับครับ <laughs> ครบเดียวครับ
เออเรียบร้อยครับ เอามาตัวคมเดียวเนาะ เปิดเท่าไหร่พ่อนี่
เปิดไว้เศร้ากับพันหนึ่งครับ
เศร้าหนึ่งพันบ่
ครับ
เศร้าหนึ่งพันนะครับพี่น้อง
ครับ
โอ้ครับพี่น้องเบิ่งงัวไทย
ลูกลูกตัวที่แรกครับ
ครับงูลูกที่แรกเนาะ
ครับครับลูกที่แรก
ลูกแรกแม่เพิ่นยังบ่ทันผสมเนาะ
ครับ
ครับเบิ่งครับพี่น้องอ่าเบิ่งลำตัวดีนะครับเป็นงัวไทยแท้ๆเลย
ครับของแท้ของแท้ครับ
ตัวน้อยๆงามๆนะครับผู้ใดมักอยากเอาไปเลี้ยงนะครับก็ติดต่อพ่อเข้าไปเบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดสี่หนึ่ง
เจ็ดสี่หนึ่ง
แปดสองเก้าเก้า
ครับอันพ่อยังพ่อ
พ่อนายครับ
พ่อนายมาแต่
เออน้องบัวเขาเนี่ยแหละครับ
บ้าน ครับครับขอบคุณหลายๆพ่อ
ครับผม
ครับเอามาเบิ่งเอานะครับพี่น้องครับครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาทิตย์นำในเด้อครับมื้อนี้มาชมราคางัวทุกวันอังคารนะครับพี่น้องอ่ามันสิถูกสิแพงส่ำใดนะครับเดี๋ยวคอยมาเบิ่งในคลิปเอานะครับพี่น้องครับก็จบคลิปลงเพียงแค่นี้นะครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับทุกวันอังคารนะครับพี่น้องครับครับสุดท้ายนี้ครับสวัสดีครับ